เป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่น พี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับ ไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่น ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะ ถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผม ขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับ ถ้ามีความตั้งฟิลนะฟิลเข้าไปเรื่อยวันนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำ เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพเราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและนะครับผมเลี้ยงก็หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะทำอย่างก็ขอเฮ็ดจริงมา ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับเนี่ยเป็นความสุขที่เราได้เฮ็ดใช่ไหมครับเปิดโหมดมืออาชีพมา ก็ได้รับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในเรื่องของการออกมาแล้วผลงานดีไหม มื้อนี้ทำออกมาปั๊บการเข้าถึงของพี่น้องทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับเปิดค่าการมองเห็น ตื่นมายามมื้อเช้าหาภาพสวยๆงามหาภาพวิวทิวทัศน์ หรือการลงภาพนิ่งนะลงภาพนิ่งลงข้อความก็ได้นะผู้ใดได้โบนัสก็ลงศึกษาเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้บ่มีวันที่สิ้นสุดเหมือนน้ำที่ เป็นคนที่มันห้ามบ่เติมแก้วบ่เต็มแก้วนะพี่น้องคนเติมเต็มเข้าไปเรื่อยฮะเติมเต็มความรู้เหมือนฝุ่น สุขกายสุขใจยิ้มรับมื้อใหม่ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อในวันศุกร์ครับตื่นมานะครับผมนะฮะ ทุกคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตที่เปิดโหมดมืออาชีพนะครับผมอยากให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปครับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเนาะถ้าเราลงมือทำปฏิบัติจริง มันก็ได้ผลงานกับ เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพเราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและจังครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆเนาะก็ขอคิดสิ่งใดสมความมาปรารถนานะครับผมบุเลี้ยงเสียงสายขอส่งกำลังใจพี่น้องทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับฟิลนะฟิลเข้าไปเรื่อยวันนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำเยี่ยมต่อไปนะครับผมนะครับขอให้ทุกคนประสบชัยชนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับผมเป็นกำลังแรงใจทุกคนนะครับ ยามเมื่อเช้าอากาศดีดีครับพี่น้องครับ ได้ฟังเสียงธรรมชาติก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมนะฮะ หลายคนนะครับที่ได้รับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆนะครับนะระบบมันแจ้งข้อความเยอะๆนะครับผมลงภาพนิ่งเยอะๆแล้วก็ ขึ้นไลฟ์สดบ้าง สุขกายสุขใจยิ้มรับมื้อใหม่ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อในวันศุกร์ครับตื่นมา สุขกายสุขใจยิ้มรับมื้อใหม่ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้วันศุกร์ครับตื่นมา ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะ ถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผม ขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับ ถ้ามีความตั้ง ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะ ถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผม ขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับ ถ้ามีความตั้งบน Facebook เราทำให้เต็มที่พี่น้องทุกคนครับ แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละวันสรุปผลของเราในทำที่แต่ละวันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามื้อนี้ทำ ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะ ถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผม ขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับ ถ้ามีความตั้งนะครับผม ผมเลี้ยงก็หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะ ทำอย่างก็ขอให้จริง เป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่น พี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับ ไปถามข่าวถามคราวเบิ่งเพิ่นไปก็ต้องสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ให้ได้นะครับผม การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้นี่แหละครับ Facebook ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราได้ยืนยันตัวตน เห็นไหมครับ หลายคนต้อง เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพ เราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและ เยี่ยมต่อไปนะครับผมนะครับ ขอให้ทุกคนประสบชัยชนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับผมเป็นกำลังแรงใจทุกคนนะครับ ใจทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันก็อาจจะได้ช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่ผลของการกระทำของเขานะครับ วันนี้ เรามีตัวตนบนโลกออนไลน์พี่น้องทุกคนครับ เราอยากจะมีความสำเร็จบน Facebook เราทำให้เต็มที่พี่น้องทุกคนครับ แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละวันสรุปผลของเราในทำที่แต่ละวันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามื้อนี้ทำ สุขกายสุขใจ ยิ้มรับมื้อใหม่ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้วันศุกร์ครับตื่นมา เนาะขึ้นไลฟ์สดส่งสตอรี่บ้าง ลงคลิปยาวคลิปสั้นนี่แหละครับเป็น 5 เครื่องมือหลักที่เราสามารถสร้างรายได้บน Facebook ของเรา เพียงแค่ว่าเรามีความตั้งใจยามเมื่อเช้าอากาศดีดีครับพี่น้องครับ ได้ฟังเสียงธรรมชาติก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมนะฮะ หลายคนนะครับที่ได้รับเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆนะครับนะระบบมันแจ้งจังครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆเนาะก็ขอคิดสิ่งใดสมความมาปรารถนานะครับผมบุญเลี้ยงเสียงสายขอส่งกำลังใจพี่น้องทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับ บน Facebook เราทำให้เต็มที่พี่น้องทุกคนครับ แล้วก็แต่ละมื้อแต่ละวันสรุปผลของเราในทำที่แต่ละวันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่ามื้อนี้ทำเยี่ยมเยียนเพิ่นครับตื่นมาแต่เช้านะครับ นอกจากสิเบิ่งบ้านเฮาแล้วปั๊บไปเบิ่งบ้านพี่น้องคนอื่น เพิ่นอยู่ดีมีสุขบ่น้อ <laughs> ใช่ไหมครับผมนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราทุกคนครีเอเตอร์ทุกคนต้องทำให้ได้ขึ้นมานะครับผมนะฮะ ทุกคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพเราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและเนาะขึ้นไลฟ์สดส่ง story บ้าง ลงคลิปยาวคลิปสั้นนี่แหละครับเป็น 5 เครื่องมือหลักที่เราสามารถสร้างรายได้บน Facebook ของเรา เพียงแค่ว่าเรามีความตั้งใจ เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพเราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและ ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะ ถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผม ขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับ ถ้ามีความตั้ง เราต้องเป็นครีเอเตอร์ที่ มีคุณภาพด้วยพี่น้องทุกคนครับ ถ้าเราเป็นครีเอเตอร์ที่มีคุณภาพเราจะได้ประมวลผลของการทำงานของเขาได้อย่างทุกมื้อและ เป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่น พี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับ ไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่นไปเยี่ยมเยียนเพิ่นครับตื่นมาแต่เช้านะครับ นอกจากสิเบิ่งบ้านเฮาแล้วปั๊บไปเบิ่งบ้านพี่น้องคนอื่น เพิ่นอยู่ดีมีสุขบ่น้อ <laughs> ใช่ไหมครับผมนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ดีที่เราทุกคนครีเอเตอร์ทุกคนต้องทำให้ได้ เป็นสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่น พี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับ ไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่นไปจังครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆเนาะก็ขอคิดสิ่งใดสมความมาปรารถนานะครับผมบุเลี้ยงเสียงสายขอส่งกำลังใจพี่น้องทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับฟิลนะฟิลเข้าไปเรื่อยวันนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำบ่ว่าจะเป็นงานประจำบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำจังครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อนี้เป็นวันศุกร์ก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆเนาะก็ขอคิดสิ่งใดสมความมาปรารถนานะครับผมบุเลี้ยงเสียงสายขอส่งกำลังใจพี่น้องทุกคนด้วยครับ เป็นกำลังใจพี่น้องทุกคนครับคืนมานะครับผมนะฮะ ทุกคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคืนมานะครับผมนะฮะ ทุกคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผมขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับถ้ามีความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็อาจจะได้ช้าเร็วก็อยู่ที่ผลของการกระทำของเขานะครับวันนี้ เรามีตัวตนบนโลกออนไลน์พี่น้องทุกคนครับ เราอยากจะมีความสำเร็จเราที่เปิดโหมดมืออาชีพนะครับผมอยากให้ทุกคนเดินหน้าต่อไปครับผมนะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเนาะถ้าเราลงมือทำปฏิบัติจริงมันก็ได้ผลงานกับฟิลนะฟิลเข้าไปเรื่อยวันนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำบ่ว่าจะเป็นงานประจำบ่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำเนาะคือไลฟ์สดส่ง story บ้าง ลงคลิปยาวคลิปสั้นนี่แหละครับเป็น5เครื่องมือหลักที่เราสามารถสร้างรายได้บน Facebook ของเรา เพียงแค่ว่าเรามีความตั้งใจนะครับผมเลี้ยงก็หวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะทำอย่างก็ขอให้จริงศึกษาเรียนรู้นะครับการเรียนรู้บ่มีวันที่สิ้นสุดเหมือนน้ำที่ เป็นคนที่มันน้ำบ่เติมแก้วบ่เต็มแก้วนะพี่น้องคนเติมเต็มเข้าไปเรื่อยฮะเติมเต็มความรู้เหมือนฝุ่น เป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่นพี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่นไปฟิลนะฟิลเข้าไปเรื่อยวันนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำบ่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผมขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับถ้ามีความตั้งออกมาแล้วผลงานดีไหม มื้อนี้ทำออกมาปั๊บการเข้าถึงของพี่น้องทุกคนเป็นยังไงบ้างนะครับ fill นะ fill เข้าไปเรื่อยมื้อนี้ถ้าเรา ขยันขวนขวายหาความรู้ขยันหมั่นเพียรกับสิ่งที่เราทำบ่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่าจะเป็นกิจกรรมที่เราทำเป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่นพี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่นไป สุขกายสุขใจยิ้มรับมื้อใหม่ในวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับพี่น้องทุกคนครับเมื่อในวันศุกร์ครับเตรียมมา เป็นไปสิ่งที่เราวางแผนไว้นี่แหละครับ การที่เราจะหาความรู้ได้ก็ต้องไปหาความรู้จากพี่น้องบ้านนั่นพี่น้องบ้านนี่ใช่ไหมครับไปถามข่าวถามข่าวเบิ่งเพิ่นไป ก็ต้องอยู่ที่การลงมือเฮ็ดนะถ้าเราลงมือทำมันก็จะทำในสิ่งที่ ได้ในสิ่งที่เราทำลงไปนะครับผมขอให้มีความตั้งใจพี่น้องทุกคนครับถ้ามีความตั้งนะขึ้นไลฟ์สด